ต้องถามบอมเมนตีตอนซ้อม
เอามึงถามเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับมึงก็ถามสิ
เอา
เดี๋ยวจะสอนภาษาให้เขาด้วย
ได้ครับผม
เชิญค่ะ
5 4
เดี๋ยวมึงกูเป็นผู้กำกับ
อ๋อครับไอ้โทษครับโทษ
ก็รีบนับเสียชักช้ำแดดร้อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อนรอบนึง
คุณพ่อใจเย็นๆค่ะ
ไอ้แบงค์มึงถือกล้องดีๆสิไอ้จ่อย ซ้อมไงไม่ต้อง action อะไรทั้งนั้นกูบอกให้มึงซ้อมอ่ะ
กับพ่อน้ำให้ผมแน่เนาะ
มึงถามเขาน่ะนางเอกชื่ออะไร อีวัน วันกินเขาไป ทำหน้าเป็นธรรมชาตินะ
วัน โตกินเขาไปนี่
เอานี่นางเอกทำให้ไม่มึงทำไมคือเบาๆไปเลย
ก็ฉันพูดไม่ได้
ก็พูดได้อยู่นี่ไงคุณเป็นกึกหรือไง
ก็ภาษาอะไรนะ
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน
ใครจะพูดเป็น
กิน บอท่านกินจ้า
เอาช้าๆสิ
บอท่านกินจ้า
บอ
ท่านกินบอจะไปบ่ออะไรไม่ใช่บ่อน้ำนะ บอท่านกินจ้า
แล้วจะมาตะคอกใส่ฉันทำไมเนี่ย
บท100หน้าภาษาอีสานทั้งหมดเลยนะ
บอ ทัน กินโอ๊ยทำไมมันพูดยากขนาดนี้เนี่ย
วัน
ต้องทำได้นะคะ
วันตัวกิน
พูดได้ไหมพูดได้ไหมถ้าพูดไม่ได้ก็กลับกรุงเทพไปเลยไม่ต้องเล่น
เฮ้ยปัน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 
คุณเป็นนางเอกระดับแนวหน้าของซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย
แกจะให้ฉันกลับใช่ไหม ไปเคลียร์กับเจ้าของบริษัทเองฉันจะกลับตอนนี้ฉันไม่
พูดไหม
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อปัน
7 ล้านเลยนะคะ
คุณพ่อใจเย็นค่ะคุณพ่อใจเย็นค่ะ
แสง
มามาค่ะมานี่ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
คุณพ่อใจเย็นค่ะ
ว่าท่านกิน พูดไหม
บ่อทันกิน
บอท่านกิน อีกครั้งหนึ่ง
นิดเดียวค่ะนิดเดียว
นิดเดียว
ตั้งใจค่ะหายใจเขาเลิกๆค่ะตั้งใจนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
บอท่านกินจ้า
บ่อทันกินจ้า
โอ้ย เฮ้ย ตัวกินเขาไปด้วยดิ
บ่อทันกิน
feel นี้เลย อันนี้เลยแต่ว่าไม่ได้แรงขนาดนี้
ค่ะขี้นี่เลยขี้นี่เลยค่ะ
บอท่านกิน
ฉันพูดได้
ไปกินน้ำอายบอ
ไปกินเขาน้ำอายบ่
อายสีผ้าไปกินข้าวใส
ไอ้
อายสีผ้าไปกินข้าวใส
ไอ้สิพาไปกินข้าวใส
ไอายสีผ้าไปกินข้าวใส ข้าวใส ข้าวนี่ ข้าวใส ไอ้ายสีผ้าไปกินข้าวใส
ไอ้สิ พาไปกิน
ผ้า
ไอ้สิพาไปกินของใส
โอ้
ได้แล้วครับโอเค
ได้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 
โอเคเล่นจริงเล่นจริงเล่นจริงเดี๋ยวกดกล้องก่อนอ่ะ record record ครับ record record แล้วครับ record แบงค์มา record หรือยัง
แบบเมื่อกี้เลยใช่ไหม
อ่ะโอเคครับ5 4 3 2 action
วันโตกินเขาวไปละ
บ่ท่านกินจ้า
ไปกินเขาวบ่ไอสิพาไปกิน
ไอซิว่าไปกินใส่จ้า
ร้านค้าน้ำมูนี่ล่ะถึงตำบักฮุงถึงหมกปลา ไปน้ำอายบ่
อ๋อ ไปจ้า
cut ผ่าน
เย้
คุณฟ้าแสงทำได้แล้วเลิศมากคุณฟ้าแสง
ผมลืมกดกล้อง
โอ๊ยอะไรนะ
ผมลืมกดกล้อง
โอ้
แล้วทำไมเป็นผู้กำกับภาษาอะไรเนี่ยทำไมไม่กดกล้อง
โอ้ยพูดเล่นพูดเล่น
ให้มัน
คุณไม่ฟังอะไร ผมพูดเล่น ไป fitting เสื้อผ้า คนแรก ไป
เชิญค่ะคุณเผาเชิญค่ะ